จะบอกว่าผมเจอเหมือนมีคนยืนมองอยู่ ตรงนั้น
อันดับแรกเดี๋ยวทำการ
ไม่รู้เป็นใครเปลือยกายอยู่เขานั่งอาบน้ำอยู่ด้านล่างพี่ๆหญิงสาวคนนั้นที่เราเจอนะ
ก่อไฟนะ ผมยังตื่นเต้นไม่หายทุกคนเลย เดี๋ยวให้เก็บไฟ เหมือนขยำขยำให้มัน เข้าไปถึงเนื้อหมูแล้วก็ให้แบบอยู่สัก5 นาทีบางที5เน้นความ สบายใจแล้วก็รวดเร็ว นี่ นี่โอ้โห
ไม่ใช่หมูนะอันนี้หมู
น่ากินมากดูกลิ่นหอมกลิ่นออกอ่ะ
มา จะมาได้ไหมเนี่ยลงไปอีกได้ไหม
กลิ่นออก
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
พี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
พี่ๆครับวันนี้ผมกับใหญ่ เดินทาง ขึ้นไปจุดที่เราเคยสร้างที่พักไว้พี่ๆนะ
ใต้ต้นไม้ใหญ่นะทุกคนนะ
ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็จุดที่ใกล้ๆที่เราเจอ เป็นเหมือนคล้ายๆผู้หญิงสาวคนหนึ่งอาบน้ำซึ่ง
อืมใช่
ลำตัวมีคล้ายแบบ
ปีก
ปลีกหรือว่าขน
ไม่รู้ปีกอะไรไม่รู้ว่าเป็นปีกนกหรือปีกอะไรพี่ๆครับมันเกินคำบรรยายพี่ผมไม่อยากพูดเยอะไปเดี๋ยวพี่บางคนว่าเฮ้ยหลอนหรือเปล่าเพ้อเจ้อหรือเปล่าหรือว่าคิดไปเองหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ก็วันนี้เราจะกลับไปจุดนั้นที่เราไปสร้างที่พักไว้ว่าเราจะ
สร้างเรื่องหรือเปล่าอย่างเงี้ย ใช่
ไปย่างหมูกินกันตรงจุดนั้นพี่นะ
มีเครื่องรสดีมาครับ
ใช่ย่างหมูกินกัน
แล้วก็มีพกกล้วยหอมมาพี่กล้วยหอมเขียวนะเพื่อไว้เราเผื่อว่าเจอ
ใช่
ก่อนที่เราจะเจอหญิงคนนั้นเราเจอชายที่ไม่นุ่งอะไรเลยชายเปลือยกาย
มาแอบดูเรา
ใช่
ทำที่พักพี่ๆนะ
เราคิดว่าเราจะแบ่งผลไม้ไม่ก็เนื้อหมูที่เราปิ้งย่างใช่
ให้เขากินด้วยไม่รู้จะเจอหรือเปล่าก็ภาวนาให้เจอพี่นะ
เราอยากเป็นมิตรกับเขามากกว่านะมากกว่าเป็นศัตรูนะทุกคนนะ
ใช่ จะบอกว่าตอนนี้ยุงเยอะมากเมื่อคืนฝนตกทุกคน
นี่ยังมีน้ำค้างอยู่ทุกคน
อากาศชื้นเลยเมื่อคืนฝนตกก็คือแบบโอ้โหก็แอบเซ็งนะถ้าฝนไม่ตกคือจะดีมากๆเลย
ใช่เนี่ยก่อไฟลำบากมากกันเนี่ยเพราะ
ตั้งใจมาว่าให้แบบมีแสงแดดอ่อนๆออกมาตอนเช้าแต่ผิดคาดพี่ๆมืดตึ๊บเลยไม่เป็นไรทุกคน
ใช่
ก็ จุดไฟก็ไม่มียุงแล้วแหละ
เดี๋ยว แสงเริ่มออกแล้วท้องฟ้าเริ่มเป็นสีแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พวกเราด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้เราสองคนเพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมไปทุกคนเดินทางกัน
ทางครับผม
ทุกคนครับ ผม อยากให้แดดออกมากๆเลยเพราะว่า มันจะอากาศมันจะน่าดูกว่านี้แล้วก็มันจะออกสวยงามกว่านี้ตอนนี้มันมืดครึ้มไปหมดเลยอะ
ไม่รู้ว่าเพราะพายุเข้าหรือเปล่านะ
ใช่ฝนตกเมื่อคืนด้วย
เพราะช่วงนี้ไม่ควรมีฝนนะ
ใช่
ไม่แน่ตกทิ้งท้ายหรือเปล่าเพราะจะเข้าหน้าหนาวอย่างเงี้ย
ใช่
ตกรอบสุดท้ายหรือเปล่าแต่ก็งงอยู่ว่าช่วงนี้ควรจะมี ยังไงครับว่าควรจะเป็นหน้าหนาวแล้วไม่ควรมีฝนแล้วใช่ป่ะ
ใช่
แต่ฝนมันตกมาเมื่อคืนเฉยเลย
เมื่อคืนผมฝันว่าผมเจอเห็ดเยอะมากเลยพี่ ผมฝันนะเจอเห็ดตูมๆ ใต้ดินเยอะมากพี่
ฝันไม่เจออาจจะไม่เจอถ้าฝันไม่เจออาจจะเจอ
ตื่นมาโอ้คิดว่าความจริงดีใจใหญ่เลย
เดี๋ยว เรากลับไป เมื่อคืนคืนก่อนรถเราไปที่กระต๊อบ บ้านที่เราสร้างให้น้องอะบ้านพักอะ
อืม
หญิงสาวคนนั้นยังมาขอความช่วยเหลือ
ใช่พี่ หญิงสาวในหม้อคนนั้นในหม้ออาคม ออกมากรีดร้อง
เดินตรงไปแล้วไม่แวะพักนะ
อืม
เดินตรงไปแล้ว
อืม
ไปถึงเลยรอบเดียวเจ็ดแวะพักแล้ว ยาวไปเลย
เดี๋ยวเราไปจุดไฟย่างหมูกันทุกคนนะ
โอ้ยยาวนานนี่ ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปชิวๆทำในป่าลึกๆแบบนี้ทุกคนนะ
ใช่
ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ปิ้งย่างหมูที่หลายคนก็รอคอยนะ
อืม
แต่เราไม่ได้ทำหลายอย่างนะแค่ปิ้งย่างหมูอย่างเดียวเพราะว่าเวลามันจำกัดแล้วก็อีกอย่าง
ใช่
เราไม่เตรียมเครื่องไม้เครื่องครัวมาเยอะขนาดนี้ทุกคนนะ ไม่เยอะขนาดนั้นนะเอาแค่หมูพอนะ เตรียมง่ายทำง่ายดีกินง่ายด้วย แสงจะออกไหมเนี่ยแดดจะออกไหมเนี่ยวันนี้
เออ
โอ้ดูฝั่งนู้นมันจะมีแดดนะนู่น สว่างออกมาแล้ว
เนี่ยเอานี้แจ๋วเลยอะ ไปจะเร่งเข้าไปจุดไฟก่อน
ถ้าอย่างเงี้ยทำให้ยุงชุมนะ ยุงแม่งเยอะจัดตรงนี้
โอเคพี่ๆเดี๋ยวพอใกล้ถึงผมจะเริ่มถ่ายดูอีกทีทุกคนนะ
เสียงน้ำไปเอาน้ำเพิ่มแน่เลย
ใช่
น้ำเพิ่มแน่
น่าจะมีน้ำให้เราได้เห็นพี่ๆนะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วทุกคน
โอเคพี่ๆตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราทำที่พักไว้ทุกคนนะ
นู่นเห็นไหมทุกคน
โน่น ใต้ต้นไม้เลย
ก็ที่บอกครับฝนตกก็คงจะเปียกแต่ว่าเปียกไม่มากเท่าไหร่ทุกคนเพราะหลังคาไม่หลังคากันฝนไง
ตอนแรกคิดว่าฝนจะไม่ตกแล้วทุกคนอยู่ๆฝนก็ตกลงมาเฉยเลย
ไม่รู้ฝนตกแล้วกลัวหายไงไม่รู้ใครจะมาที่นี่บ้างไง
หายอยู่แล้วล่ะ หายแน่
ยังปลอดภัยดีนะทุกคนนะ
ผมเจอเหมือนมีคนยืนมองอยู่ ตรงนั้น
อันดับแรกเดี๋ยวทำการ
ไม่รู้เป็นใครเปลือยกายอยู่เป็นชายเปลือยกายนะเปลือยกายนะ
ก่อไฟกระเป๋าสลิง พาพี่ไปดูกันดูจะก่อไฟไม่รู้ว่าคนที่ยืนมองเราเป็นคนปกติหรือว่าเป็น ชนเผ่าหรือว่าเป็นคนผู้พิเศษหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะซึ่งเขาก็มาแล้วก็หายไป
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วทุกคนนะนี่
นี่ก็
ที่เราทำไว้
พาพี่ ไปดูจุดที่เราเจอนั่นดิ หญิงที่มีปีกที่เจอ ผมยังตื่นเต้นไม่หายทุกคนเลย
เขานั่งอาบน้ำอยู่ด้านล่างพี่ๆหญิงสาวคนนั้นที่เราเจอนะ
เฮ้ยก็ฟังดีป่ะ
ได้มันก็ได้
มันดูเอียงไปหน่อยวะ
มันเอียงไปมันเนี่ยมันเสมอดีขนาดนี้เอาไว้ย่างเนี่ย
อ๋อนี่รอยเก่าเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่เหมือนมีใครเข้ามา ทำไว้ทุกคนนะ
รอยเก่านี่ใช่ป่ะ ดูจากร่องรอยการวางหินนี่รู้เลยอ่ะ
งานนี้เป็นหลักกันแล้วนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็อยากจะเริ่มจุดไฟย่างหมูจะไปหาฟืนก่อนฟืนแห้งๆอันนั้นมันสดอยู่จ้ะ
จะเอาออกไปเกะกะหน้าบ้าน
นี่วางสัมภาระเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้พี่ดูนะ
นี่ฟืนข้างล่างนี่มี
มีฟืนไปอะ แล้วหักไม้ไผ่ก่อน
เอาข้างยังได้อยู่
เอาเดี๋ยวตัดไอ้นี่ ตัดไผ่ย่างหมูนะ
เดี๋ยวตัดไม้มีดเลยเหมือนเดิมอะ
ตัดเก็บหมู
เปียกมากเลย
ลื่นมากพี่ทางลงต้อง ระวังเลย
เดี๋ยวให้เก็บลงไปดิ
ผ่าเอานะ ไล่ยุง ได้ดีขึ้นเยอะเลยทุกคนนะ เข้ามานี่ยุงชุมเลย
เดี๋ยวรอบๆ แล้วเผื่อเขามาแอบดูเราอีก
โอเค
เขาคงไม่รู้ตัว
ไหน
บินไว้ก่อน
ผิดคาดไปนิดนึง คิดว่าฝนจะไม่ตกทุกคนนะ ฝนตกเฉยเมื่อคืน มันก็ดีต่อพวกเกษตรกรทุกคนนะ พ่อแม่ผมด้วย เงียบมากพี่ เงียบสงบมาก
สงบเกิน
ผมพยายามหาฟืนให้เยอะที่สุด เพราะว่าเราใช้ฟืนเยอะในการตั้งแคมป์เนี่ย จำเป็นมาก
ถ้าไม่หมดจริงๆ เราก็เก็บไว้ใช้ได้ไง
ใช่
ก็มารอบอื่นเราก็ใช้ได้ต่อ
แล้วเรา อากาศดี เฮ้ย มันจะมีแสงเริ่มออกมาเลย เฮ้ย มีแสงเริ่มออกแล้ว ใช่ มาทำไม้ปิ้งหมูกันนี่อันนี้แหละ
นี่ รู้มั่งหมูกัน
โอเค
จะให้ได้ทำการเตรียมไม้ปิ้งหมูนะที่ผมจะ หมักหมูรอกันหมักกับรสดี ยิ่งหมักนานยิ่งอร่อยพี่ต้องไปล้างกับน้ำก่อนเพราะล้างน้ำอยู่ข้างล่างพี่นะ ข้างบนนี้ก็ได้พี่มองไปไกล ต้องแล่หมูกันนะหมูมันหนาปะ
เออมีดอยู่อันนึงไม่ได้ไม่ฟังเลย
ไม่ทำไม่เจ้าแล้วก็ เดี๋ยวเอาไปกูนะไปล้างรอกัน ไปทุกคน หมักหมูกัน แดดเริ่มออกแล้วเว้ย
นี่ยาวๆไว้ก่อนจะได้มันไม่ต้องโดนมือเราเยอะความร้อน เราจะนำไม้ไปล้างนะคุณนะ
ได้ปะ
เอาไม้ไปล้าง ร้อยแล้วก็วางปุ๊บแล้วก็
เข้าวันนะ
หาทวัน อ่ะ เดี๋ยวไปล้างไม้ไปดิกูจะไปหาทวันก่อน เดี๋ยวผมจะไปหาเถาวัลย์เพื่อจะมัด ปลายไม้นะมัดหมู ไป
นี่ทุกคน วิธีแบบหมักแบบบ้านๆนะพี่ <laughs> ใช้แค่รสดีนะแล้วก็ใส่ถุงรวมกันขยำขยำให้มัน เข้าไปถึงเนื้อหมูแล้วก็ให้แบบอยู่สัก5 นาทีบางที5 นาที10 นาทีพี่เพราะว่าให้มันซึมเข้าไปในเนื้อหมูมากที่สุดแล้วก็มันจะกลมกล่อมดีทุกคนนะ เสียดายทุกคนผมไม่เตรียมน้ำมันหอยมา ถ้ามีน้ำมันหอยกระเทียมนะพริกไทยนะโอ้โห หวานเจี๊ยบทุกคนบอกเลย
ร้อยนะเถาวัลย์
ไปยัง อากาศดีทุกคนแดดเริ่มออกก็ถือว่าเราโชคดีมากๆเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกใช่ไหมมันชุ่มชื้นมากๆแล้วแดดออกเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเลยทุกคน
อากาศดีแล้ว
เดี๋ยวเราสองคนจะมาทิ้งไว้สัก10 นาทีนะผมชอบ10 นาทีมันดี จับเวลาเลย
เสียดายไม่มีพริกไทยนะ เอามาล้างแล้วไปตัว
นี่ เรียบร้อยทุกคนได้หมูหมักแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนั่งรอปิ้งย่างดีกว่า หมักทิ้งไว้ก่อนให้มัน เข้ารูปเข้าเรื่องเข้าเนื้อให้เราเยอะที่สุดทุกคน Let's go เดี๋ยวเราก็เว้ย
ระหว่างรอหมูให้ได้แบบได้ที่ก่อนนะเราก็จะ นอนรอนั่งรอไปก่อนอันนี้คือไม้ที่ผมเตรียมไว้ในการ เสียบหมูครั้งนี้คนนะ
นี่เป็นอาณาจักรใหม่ของเรานะ อาณาจักรพี่แฝดเลยพี่
กล้วยหอมจะเตรียมมา ถ้าเจอชายคนนั้น
กินลูกนี้
เราจะให้กล้วยหอมเขากินทุกคนนะ ว้าว ไฟลุกอุ่นมากเลยพี่
ซึ่งเอาไปชิดขึ้นก็มิดพอดีแล้วอย่างนี้นะ ความกว้างได้หมดเลยแต่ว่า
ไหน
เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือเอาให้เข้ากลมกลืนธรรมชาติที่สุด เราก็เลยเลือกใบไผ่มาขึงบนหลังคาทุกคน พี่ครับถ้าคลิปนี้ยาวเกินไปผมขอต่อ2คลิปนะ อีกคลิปหนึ่งก็คือจะ มากินหมูดีกว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอปิ้งย่างนะ ไม่รู้ว่าควันไฟพวกนี้ที่เราจุดไฟอ่ะ คนที่อยู่ละแวกนี้หรือว่าชายคนนั้นหรือว่าหญิงปริศนาคนนั้นอ่ะ ได้กลิ่นแล้วออกมาดูเราหรือยังนะทุกคนนะ ถ้าใครเห็นในกล้องบอกทีทุกคนบางทีเราไม่ได้หันหน้าหันซ้ายดูเนี่ยเราไม่เห็นนะ
อาจจะ
ควันพ้นหน้าคุณ
อาจจะรู้เราก็ได้ตอนนี้
ยุงหายหมดเกลี้ยงเลยเจอควันที แต่ผมยังไม่ไหวยุงนี้ไม่ต้องพูดถึงทุกคน ไม่เห็นนี้เหรอ
เยอะแจะ
ชิลมากอากาศชิลมากมีเสียงน้ำไหลมีแสงแดดอ่อนๆออกมาโอ้โหทุกอย่าง perfect อ่ะ
เอาไม้งามไหม
ง่ายๆมาตั้งไว้เหรอ
ปักแล้วก็วาง
พิงไว้ อันนี้พอมั้งพิงก็พอแล้ว
พิงไว้อย่างนี้ก็ได้ เอาไหม ไม่เอาไม้งามไหมไม้พวกนี้ก็วางได้ ได้เนี่ยปักไว้แล้วก็วางบนนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน เราเริ่มมุกเอาประมาณเท่านี้ใช่ป่ะ
ให้ใกล้ไฟเริ่มใกล้ไฟเกิน
ปัก ตัดเอาวางไม้ดิ อ๋อ ทิ้งแล้วพอแล้ว เอายัง พี่เดี๋ยวผมจะเริ่มเอาหมูมาเสียบนะ หมูมาเสียบแล้วก็จะเริ่มย่างกันละ มาดูใกล้ๆดีกว่า
ไม่รู้ว่าพี่ จะหิวไปกับเราหรือเปล่านะ ง่ายๆเลย
นี่
นี่ทุกคน แลหมูยังสวยนี่แผ่นๆนะทุกคนนะ นี่ หมูพริกไทยเอ้ยไม่ใช่รสดี พริกไทยบะหมี่กำลังใส่รสดี
ก็เรื่องความสะอาดก็จะไม่ 100% เท่าไหร่นะ
อย่างที่บอกฮะ
เอาง่ายๆ
เชื้อโรค
ป่า
โดนความร้อนก็ตายหมดทุกคน อย่างที่บอกเราใช้วิธีของเราเลยนะ เรียบง่ายดี เน้นความ สบายใจแล้วก็รวดเร็ว แล้วว่าเรากินหมดกว่าสองคนเนี่ย
ก็เหลือก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้เผื่อเจอใครในป่าก็ชวนกินได้
ก็ลืมไป เราไม่กินสองคนเนี่ย ถ้าเราเจอเขาเราแบ่งเขากินกันแน่เลย นี่หมู
เดี๋ยวเป็นคนขาชนกัน
โอ้โหไม่น่าเชื่อมันจะพอดีกับไม้มาก
เดี๋ยว หลังจากที่เรา เริ่มย่างผมจะขอเปลี่ยน ตัดไปอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าในการก่อนที่หมูจะสุกเนี่ยมันใช้เวลานานมาก
พี่คงรอไม่ไหว
ใช่
เราดูเรากินหมูคลิปต่อไปดีกว่าคลิปนี้ถือว่าเราได้มาถึงแล้วเราได้ทำการปิ้งย่างแล้วอ่ะเอาอันนี้มา
ใช่ ใช่
นี่ ดูครับ นี่ นี่โอ้โห
ไม่ใช่หมูนะอันนี้หมู
น่ากินมากดูกลิ่นหอมกลิ่นออกอ่ะ
มา จะมาได้ไหมเนี่ยลงไปอีกได้ไหม
กลิ่นออกแล้วตอนนี้นะทุกคนนะกับของกับหัวเดี๋ยวมันจะไหล
ให้เหลือช่องมาตรง น่าจะมา
ไม่ต้องเอาสไลด์ลงมา เอาปะ ไปครบเลย ไม่ขาดจะทอนมึง
ไม่ครับ
นี่แหละ อันนี้ไม่ขาดยังไงขาดหักขาดปะ
มัดโบด้วยเป็นไง มาทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะจะได้ชมกันแบบยาวๆเลย
ดู ให้ดู คร่าวๆก่อน
ว้าว
หมุนหมุนหมุนอันนี้หมุนหมุนนะครับไม่ใช่ไก่หมุนหมุนหมุนนี่ โอ้โห
โอเคไปเดี๋ยวรอ
เปรี้ยเปรี้ย
พี่ๆเราติดตามชมอีกคลิปนะทุกคนนะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคนนะชมคลิปต่อไปเลย